รถบ้าน Honda City เข้าใหม่ซื้อสดไม่ต้องจ่ายแวตเพิ่ม และที่สำคัญนะคะ ลูกค้าได้ไปใช้งานแบบคุ้มค่าเกินราคาแน่นอน มาค่ะ รถสวยๆ เข้ามาใหม่สดๆ ร้อนๆ เลยนะคะ วันนี้มานำเสนอให้ลูกค้าดูก่อนเลยกับ Honda City นะคะ คันนี้ตัว เอส วี ไอ วี Tech ปี สองพันสิบสาม เครื่อง หนึ่งจุดห้า ราคาสุดพิเศษค่ะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ คือรถสวยใช้งานน้อย และที่พิเศษสุดๆ เลยคือลูกค้าไม่ต้องจ่ายแวตเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในราคาตัวรถกรณีที่ลูกค้าซื้อสดนะ คันนี้บอกเลยคุ้มค่าสภาพเดิมๆ ราคาประหยัด มาเดี๋ยวเราดูด้านหน้ากันก่อน สีนี้ที่ได้มานะคะ จะเป็นสีขาวเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะลูกค้านะ กระจังหน้านะเขาจะเน้นเป็นสีโครเมียมนะคะ ให้มาค่อนข้างใหญ่โลโก้โครเมียม ส่วนไฟนะคะเป็นตัว change ของปี สองพันสิบสาม นะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่าง มาพร้อมกับแม็กขอบ สิบหก ยางปีใหม่พร้อมใช้งานเลยนะคะ เจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วนะ ในส่วนของตัวปี สองพันสิบสาม นะคะ ตัว change มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแล้วเรียบร้อยนะคะ สีกระจกสีเดียวกันกับสีตัวรถลูกค้าขามาพร้อมกับชุดแต่งนะคะ รอบคันติดสเกิร์ตมาเรียบร้อยเดิมๆจากศูนย์ ตัวเปิดของเขาจะเป็นโครเมียมลูกค้าลองดูโฉมปี สองพันสิบสาม นะคะ ขอบยางยังแน่นๆอยู่เลยนะ ด้านหน้าด้านข้างประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ด้านหลังกันบ้างดีกว่า เดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันค่ะมา นี่เลยนะคะ ในส่วนของไฟบ้างดีกว่านะคะ ไฟคือเดิมๆเลยลูกค้าลองดูลูกค้าเก่านะคะ ใช้รถนะบอกเลยว่ารักรถมาก ตัวไฟคือเดิมๆมาจากศูนย์ไฟปิ๊งๆเลยค่ะลูกค้านะ มีสปอยเลอร์ด้านหลังมาเรียบร้อยโลโก้อยู่ครบทุกจุด มาค่ะเดี๋ยวไอลองเปิดภายในด้านท้ายให้ดู นี่เลยลูกค้าลองดูพื้นที่ใช้สอยนะคะ ค่อนข้างเยอะเลยนะด้านท้ายนะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างเลยและที่สำคัญลูกค้าลองดูด้านขอบหรือว่าแผ่นต่างๆนะ คืออันนี้คือเนียมมากนะ ด้านข้างไม่มีรอยขีดข่วนหรือว่าช้ำโทรมเลย อุปกรณ์แม่แรงติดรถที่ได้มาคันนี้ได้มาแบบครบๆเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลย จุของจุคนได้เยอะนะคะ ขึ้นมาอีกกำลังเครื่องก็ดีด้วยนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะ เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในไปดูความเรียบร้อยด้านในกันบ้างดีกว่าว่าคันนี้เป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันค่ะปะ มาค่ะลูกค้าค่ะเดี๋ยวไอพามาดูด้านในกันบ้างดีกว่าสำหรับคันนี้นะคะ จอนะจอหรือว่าฟังก์ชันด้านหน้าไออันนี้คือเดิมๆมาจากศูนย์เลยนะคะ เป็นฟังก์ชัน standard เลยนะ ก็จะมีพวก เอฟ เอ็ม นะคะ หรือว่าจุดเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ เพิ่ม volume ปรับเสียงเพิ่มเสียงปกติเลยแล้วเลื่อนลงมานิดนึงนะคะ ก็จะเป็นโหมดแอร์นะคะ เลือกใช้งานกันได้เลยได้มาเป็นเกียร์ออโต้ดูด้านหน้าบ้างนะ ในส่วนของพวงมาลัยพวงมาลัยสามก้านทรงสปอร์ตมี multifunction ให้ลูกค้าเลือกใช้งาน ปี สองพันสิบสาม ไมล์แสนต้นลูกค้าขาเลื่อนมาดูในส่วนของตัวเบาะบ้างดีกว่า เบาะตัวนี้นะคะ ไอได้มาเป็นเบาะผ้าคือเดิมๆ standard จากศูนย์เลยนะ ที่สำคัญไม่ช้ำไม่โทรมเลยลูกค้าลองดูความเรียบร้อยของตัวเบาะนะคะ เจ้าของเดิมดูแลมาดีมาก ด้านหน้าเรียกว่าเนียบแล้วด้านหลังคือแบบเนียบมาก เดี๋ยวเราดูด้านหน้าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลองไปนั่ง feel ด้านหลังกันดูค่ะปะ มาค่ะพามาดูด้านหลังบ้างดีกว่านะคะ นี่เลยปูพื้นนะคะยางปูพื้นนะเขาให้มาทุกจุดเลยค่ะลูกค้า ส่วนตัวเบาะแบบเนี้ยบๆเลยที่สำคัญนะ มีที่พักแขนมาด้วยนะคะสำหรับคันนี้ซิตี้คันนี้มีที่พักแขนนะ ช่องใส่แก้วน้ำสองช่องนะคะ ด้านหน้าอีกหนึ่งจุด ลูกค้าขารถเรียบร้อยมาก ใครได้คันนี้ไปไอบอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนนะคะ ราคาสุดพิเศษสุดคุ้มรถวิ่งน้อย รถบ้านแท้ ใครที่สนใจนะคะ ไอ้ฝากคันนี้ไว้ด้วย Honda City เครื่อง หนึ่งจุดห้า ปี สองพันสิบสาม ราคาสุดพิเศษ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มลูกค้านะ บอกเลยว่ายังจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะคะ ที่สำคัญนะของเรามีให้เลือกมากกว่า สิบ สถาบัน สนใจโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม หรือเข้ามาชมรถได้เลยที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ยังไงไอ้ฝากซิตี้คันนี้ไว้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย